สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมป้องกันนะครับ ที่ผมใช้ก็ ห้าตัวตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สมบัติแบบนี้เลย ตำแหน่งการยืนแล้วก็ตัวที่ปิดเนี่ย ก็จะเหมือนทีมหอยนางรมที่ผมเคยรีวิวไป ทีมหอยนางรมก็จะมีตัวหอยนางรมแล้วก็พาเฟก็จะยืนคู่หลังเหมือนกัน แล้วผมก็ปิดสองตัวหลัง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาคนอื่นจะมาตีเราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย มันใช้ตัวอะไรอะไรยังไง ทีมแนวเนี้ยก็จะโดนพวกทีม summon มาโจมตีซะส่วนมากนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยแน่นอน ใน สิบ ทีมที่มาตีเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า เจ็ด ทีมนะครับ ที่มาตีเราที่เป็นทีม summon นะครับ ผมก็เลยใช้ทีมนี้เป็นทีมดัก แต่ดาวก็ยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งกันว่าแต่ละตัวใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวแรกครับไวเบอรี่เป็นลดความเสียหาย ห้า นะครับ cool time ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า หกจุดสาม นะครับ เน้นลดความเสียหายเยอะๆ มีออฟเพิ่ม buff ด้วยก็จะดีมาก ลดความเสียหาย critical ด้วยนะครับ แต่ก็เน้นลดความเสียหายเลย แล้วก็ cool time นะครับ ตัวต่อมาก็เป็นดาร์กช็อกโก้ครับ cool time ตัวเนี้ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก นะครับ อันนี้ผมถือว่าต่ำแหละ แล้วก็เน้นลดความเสียหาย เพิ่ม buff ลดความเสียหาย critical ก็ทั่วไป ตัวนี้ครีมคอตเต็ดครับ ถ้าใครดาวเยอะแล้วก็ใส่เป็นโจมตีห้าเนี่ย ลดความเสียหายตรงนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ใน ในกรณีที่ใส่เป็นโจมตีห้านะครับ ใช้ได้นะครับ ก็จะแรงมาก เพราะว่าดาวเยอะมันก็ทำให้ตัวละครตัวคุกกี้เนี่ยอึดขึ้นอยู่แล้ว cool time ไม่ต่ำกว่า แปดจุดเก้า นะครับ อย่าต่ำกว่านี้ มี critical ด้วยก็จะดีมากนะครับ ตัวต่อมาครับ เพียววานิลา เป็นลด cool time ห้า นะครับ cool time ตรงเนี้ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบจุดสาม นะครับ ถ้ามีลด debuff เยอะๆด้วยก็จะดีมากนะครับตรงนี้ ตัวต่อมาครับ ซากุระ ใส่เป็นลดความเสียหาย ห้า cool time ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก เน้นลดความเสียหายเยอะๆเลยครับ แล้วก็ถ้ามีออฟลองพลังโจมตีก็ใส่ไปด้วยนะครับ ท็อปปิ้งก็มีเท่านี้นะครับ เซตพยายาม set cool time ให้เท่ากับผมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองโจมตีกัน นี่ครับ ทีมโจมตีกับทีมที่ผมรีวิวไปเมื่อทีมที่แล้ว ตำแหน่งการยืนตำแหน่งปิดนี่ก็เหมือนกันนะ ครับทีมแรกที่จะมาลองตีให้ดูก็จะเป็นทีม summon นะครับ หน้าหนึ่งปิดตัวที่สองสามสมบัติเข้าเป็น summon ชัดเจนนะครับ ไปเราไปลุยกันเลย
จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
เราทำทีมมาเพื่อดักยิง <laughs> ฉลามของเขาจริงๆนะครับ
แล้ว สว่างจงนำทางว่ายฝากลื่นไปปิกนิกกัน
ไปกับความมืด เดินหน้าจู่โจม
เดี๋ยวถ้ามีช็อตที่ว่าคอเตสออก
แสงสว่างจงนำทาง
skill สองรอบแบบข้างตัวหน้า
ฝาก ปุ้ยโกรธแล้ว
ไปหนึ่งรอบแล้วก็คนนกซุปข้างอีกหนึ่งรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะ stop ให้ดู
ไปกับความมืด
แสงไฟดับลงแล้ว แหวกว่ายฝากลื่นไป
ให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
อุ้มปุ้ยโกรธแล้ว ไปปิกนิกกัน ปุ้ยช่วยด้วย
เหมือนว่าจะแพ้แต่ก็ชนะนะครับ เพราะว่า cool time เราเซ็ต ไว้เรียบร้อย
ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
damage ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ของเขาก็ห้าดาวจุกๆเลย ไปครับ ครับทีมนี้ก็เป็นทีม หน้าสองนะครับ เขาปิดตัวที่สองกับตัวที่สามไว้ แล้วก็เป็นทีม summon ชัดเจนนะ แต่สมบัติเข้าเลเวลสิบ เดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยครับ
หลบไปฉันจะเคลียร์ทาง
จะไม่ปราณี
ให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
เนี่ยบางครั้งถ้าเราเจอนางฟ้าเนี่ยตัวคอเต้นเราจะ
แสงสว่างจงนำทาง
ออก skill ไม่ทัน เดี๋ยวก็จะเพื่อนๆจะได้เห็น
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
โจม ซัดให้กระจุย
พลังแห่งท้องทะเล
จะไม่ปราณี
ไปไปกับความมืด
แสงสว่างจงนำทาง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
นี่คือคำสั่ง
เนี่ยคอเต้นเราเสียชุบเลย
จู่โจม
ดับลงแล้ว
ซัดให้กระจุย ซัดให้กระจุย
ถอยไม่ได้อีกแล้วจะไม่ปรา
เพราะว่าทีมเรื่องนี้ถ้าคนเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะนางฟ้าเขาจะห้าดาวหมดแล้วก็ มีเอามาใช้หลายคนอยู่เหมือนกันนะเท่าที่ผมเห็น
ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
damage ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมทีมต่อไปกันเลย โอเคครับ แล้วก็มาทีมนี้บ้างนะครับ สมบัติเขาก็เน้น damage เต็มที่จ้าๆเลย ไม่รู้ว่าตัวที่ปิดอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยนะครับ
รักษามารยาทในการปิกนิกด้วย
หาจริงๆแหละ
นี่คือคำสั่งงานวิจัยชั้นเลิศ
เขาก็ได้แค่ทีเดียวนะ ที่เหลือก็ของเรา
นี่คือการจับกุม
นี่คือคำสั่ง
ซัดให้กระจุย
ไปปิกนิกกัน
เรียบร้อยครับ ยังไม่เข้าหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ
วันนี้อากาศเป็ดมาก
damage ก็ประมาณนี้นะครับ ไปทีมต่อไปกันต่อ ครับแล้วก็มาทีมนี้บ้างนะครับ ก็ถ้วยก็ขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมจะตี ทีมนี้เขาก็เปิดฉลามชัดเจนครับ ไม่รู้ว่าตัวที่ปิดอะไร แต่สมบัติเข้า summon แน่นอน เราก็ไปลุยกันเลยครับ
แก้ปัญหาด้วยการคุยกันไม่ได้เหรอ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
นี่คือคำสั่ง
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
แสงสว่างจงนำทาง
กัน แสงสว่างจงนำทางโกรธแล้วแหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
นี่คือคำสั่ง
ไปปิกนิกกัน
ไปกับความมืด
ไฟ
ซัดให้กระจุย
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ปุ้มปุ้ยช่วยด้วย
นี่คือคำสั่ง
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
ให้กระจุย
ไปปิกนิกกัน
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
เรียบร้อยครับ ทีมนี้
ขอคัดค้าน
<laughs> เขามีสมบัติไอ้นี่นะ สมบัติ summon นะไอ้ตัว summon ก็เลยอยู่นาน มากๆ
เยี่ยมเลย อารมณ์ดีสุดๆ
ครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไป ทีมต่อไปกันต่อเลยครับ ครับสำหรับทีมนี้ก็ ผมแนะนำให้เลี่ยงนะ เพราะว่าเขาใช้พาเฟเป็น sup นะครับ พาเฟ skill ห้องเข้านี้ก็จะเพิ่มป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ทีมเขาถึกขึ้นด้วย แล้วก็ ดาวคอเต็ดเราน้อยอย่างที่ผมบอกไปที่ต้นคลิปนะครับ หรือว่าถ้าใคร คอเต็ดสี่หรือห้าดาวเงี้ย แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งโจมตีห้าเงี้ย ก็สู้ได้ เดี๋ยวในที่นี้ผมก็จะลองตีให้ดูนะครับว่ามันแพ้ยังไง และ การแพ้เนี่ยมันจะแพ้เยอะแพ้น้อยแพ้คาดลอยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
หรือว่าถ้าแบบฟุกๆนะ เราก็อาจจะชนะ แต่ก็ไม่แน่ เป็นซ่องนางตำนานนะครับ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แต่ยังไงทีมเราก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่าโดนแช่แข็งด้วย โดนสตันจากนางฟ้าทำให้ ลูป skill ที่เราตั้งมาเนี่ย ที่เราเซตไว้ มันจะเพี้ยน
ไปปิกนิกกัน
พลังแห่งท้องทะเล
แต่ถ้าอย่างนี้ไม่แน่ครับ เพราะว่า
นี่คือคำสั่ง
เราได้ออก skill
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ลองฟังเพลงนี้
ให้กระจุย กับความให้กระจุยกับความมืด
พลังแห่งท้องทะเล
โอ้โดนเขาหิวส่วนมาแล้ว
แข็งทุกสิ่ง
ให้กระจุยกับความ
เราไปเสียชุบ ก่อน นะ
แข็งทุกสิ่ง
แย่จริง ฉันพลาดเอง
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ เอานางฟ้าเข้าห้าดาวด้วยแล้วก็ราชินีสี่ดาว ประมาณนี้นะถ้าเจอทีมซับ พาเฟก็เลี่ยงไว้ ไปครับไปรับชมทีมต่อไปกันต่อครับ ครับแล้วก็มาทีมนี้บ้างนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวที่ปิดเขาเข้าไหลสมบัติเข้าเป็นหลางนะครับคอเต็ดสองดาวเท่ากัน ก็ไปรับชมกันเลยครับ
ก็ยังสบายสบาย
อ่าถ้าซับเป็นปุยฝ้ายนี่ก็มีโอกาสสู้ได้ครับ
นี่คือคำสั่งนี่คือคำสั่ง
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
ไปกับความมืด ไป
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือนี่คือคำสั่ง
ให้กระจุยให้กระจุย
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
ไปกับความมืด ไปไปกับ
นี่คือคำสั่ง นี่คือคำสั่ง
ซัดให้กระจุยไปไปกับความมืด
แช่แข็งทุกสิ่งแข็งแกร่ง
เรียบร้อยครับก็ชนะมินมินนะ
ซัดให้กระจุย
โอ้ผมรีห้าทีมนานมากเลยอัดคลิปรอบนี้
มาไกลได้เท่านี้
อ่ะเดี๋ยวรับชมการตีแต้มสูงๆอีกสัก สองทีมนะครับ เดี๋ยวก็มาสรุปกัน damage ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไปครับ ครับนี่ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะสรุปให้ฟัง ตอนนี้ผมก็ตอนแรกก็ว่าจะรี ตีดูทีมถ้วยสูงๆนะครับถ้ามันรีไม่เจอก็เจอแต่ทีมแบบนี้นะครับ ก็เลยมาสรุปกันเลยดีกว่า ทีมป้องกันทีมนี้นะครับก็จะ ชนะง่ายกับทีม ถ้าถ้าเราเอาไปโจมตีนะ ชนะง่ายกับทีมที่ ซัมมอนหน้าหนึ่ง นะครับ หลีกเลี่ยงทีม ที่ใช้ซับพาเฟชัดเจน นะครับก็มีแค่นี้สองอย่าง ส่วนผมก็ตั้งเป็นทีมดักเดี๋ยวเราก็มาดูกันนี่ครับป้องกันล่าสุด ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าทีมไหนมาตีก็แพ้ก็แพ้นะครับมีซัมมอนก็ชนะเหมือนเดิม โอเค วันนี้ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปผมก็จะลงด่านมืดแล้วก็ ส่องอัปเดตแล้วเราก็จะเตรียมตัวยังไงก็ที่จะรออัปเดต ครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมยันจบ ขอบคุณครับ